สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
เนี่ยครับผมเห็นคลิปที่นักข่าวอ่ะสัมภาษณ์เบลล่าครับเกี่ยวกับเรื่องเวียไว้หนวดไม่ไว้หนวดผมเนี่ยนะประทับใจเบลล่าจริงๆเลยเวลาตอบอาจารย์ว่าไงครับผม
ครับที่เมื่อกี้คลิปก่อนหน้านี้ผมก็พูดไปแล้วแต่ผมยังจำคำพูดเป๊ะๆไม่ได้นะพออัดคลิปนี้ผมก็ไปดูมาครับผมชอบที่บอกไม่หรอกเนี่ยพี่เขาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยต้องถามพี่เขาอะไรเงี้ยคือแล้วผมสังเกตแล้วว่าเสียงเบลล่ามีเสน่ห์ตรงไหนนอกจากเสียงระฆังเงินนะระฆังเงินนะครับอาจารย์บอลอ่าเสียงของเบลล่าเนี่ยคล้ายๆเป็นฝรั่งนี่แหละคือเสียงจะขึ้นจมูกหน่อยๆอ่ามันมีความหวานที่ลงตัวผ่านการที่มันขึ้นจมูกนิดๆอืมแล้วอะไรที่เขาตอบไม่ได้เนี่ยนะคือการพูดกับสื่อเนี่ยพูดจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้นะแต่ก็ควรทำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเบลล่าไม่แอปนะตอบตรงๆอะไรไม่ตอบก็บอกตรงๆอันเนี้ยเป็นเสน่ห์เป็นความจริงใจนะแล้วก็อย่างที่บอกไงบวกกับเสียงระฆังเงินแล้วก็การพูดที่ขึ้นจมูกเนี่ยมันเลยทำให้เบลล่าเนี่ยนะการตอบคำถามสื่อเนี่ยมันมีเสน่ห์นะอาจารย์ว่าจริงไหมครับ
ผมว่าจริงเห็นด้วยนะครับคือนอกจากน้ำเสียงแล้วอ่ะความฉลาดในการตอบของเบลล่าเนี่ยคือเหมือนกับว่าสื่อเนี่ยถ้าเกิดเรามองว่าเขาเป็นคู่ตรงข้ามเราก็จะเหนื่อยแต่ถ้าเขามองถ้าเรามองว่าสื่อคือกระบอกเสียงของเราและทำเราทำตัวให้ไม่วุ่นวายหรือว่าไม่ได้เป็นที่ขัดหูขัดตาของสื่อมันจะทำให้เราดังขึ้นผมเชื่อว่าคุณสมบัติของดาราที่เป็นแถวหน้าจะมีคุณสมบัติเหมือนเวียกับเบลล่าครับก็คือตอบคำถามสื่อได้ด้วยไม่เลี่ยงตอบแล้วก็ตอบอย่างบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นฉลาดตอบด้วยครับผม
ใช่สื่อจริงๆอ่ะก็ไม่ถึงกับเป็นศัตรูแต่สื่อก็มีหน้าที่ที่บางทีผลประโยชน์ขับกับดาราไงคือบางทีก็ต้องหาจุดแซกหาจุดดราม่าไงซึ่งผมสังเกตว่าดาราชื่อดังเนี่ยจะก็จะจัดการตรงนี้ได้ดีไงบางคนก็จะตอบว่าเออไม่เอานะหรืออะไรแบบเนี้ยก็จะเลี่ยงไปนะแต่ก็เลี่ยงได้ดีไงหรือตอบได้บางส่วนแต่เบลล่านี่ผมว่าตอบได้ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือมีมีลูกล่อลูกชนแล้วก็มีความเป็นศิลปะมันคือลึกล้ำเหมือนกันนะคือก็ไม่ได้ว่าแบบคือคืออย่างที่บอกเขาเป็นดาราแถวหน้าเขาก็ต้องทำได้นะอันเนี้ยผมก็ชอบไงแต่ที่ชอบสุดนะฮะเดี๋ยวแฟนคลับลองเม้นต์มาดูก็ได้ครับว่าชอบประโยคไหนของเบลล่าผมว่าจะมีประโยค keyword ของเขาอะเหมือนที่ผมบอกนะเนี่ยเล่นเรื่องเพิงบุญน่ะ keyword ก็คือทำหน้ากลัวๆเนี่ยผมเห็นประจำเลยอันเนี้ยเขาก็จะตอบเนี่ยอะไรนะไม่หรอกเออผมรู้สึกผมจะชอบคำนี้ไม่หรอกค่ะอะไรประมาณนี้ไม่หรอกค่ะอันนี้ก็ต้องไปถามพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยคือโอ้โหมันดูแล้วแบบฟินนะนะยิ่งดูคือประกอบอย่างหลายๆอย่างเนี่ยนะผมก็ happy มากๆครับโดยเฉพาะในช่วงโควิดแบบเนี้ย มันก็แบบ คือแน่นอนเราก็ต้องทำอะไรบางอย่างที่เป็นการงานของเรา work from home เราก็ต้องศึกษาความรู้เพิ่มเติม แต่เวลาที่เหลือที่เป็นความผ่อนคลายเนี่ย เราก็อาจจะดู อ่า ข่าวข่าวเกี่ยวกับเวียเบลล่ารวมไปถึงคลิปสัมภาษณ์ของทั้งเบลล่าและเวียร์มันคือมันมีเสน่ห์คนละแบบอะนะครับอาจารย์บอลอาจารย์มองบอลมองไงครับตรงนี้
เห็นด้วยครับ การที่เราอยู่บ้านหรือ work from home บางทีอาจจะอุดอู้ แน่นอนทางหนึ่งเราอาจจะเข้าไปในโซเชียลมีเดียไปดู YouTube ไปอะไรอย่างเงี้ย โอเคทุศนีเอ่อปฐมภูมิก็คือเรื่องของดารา แต่หากใครอยากได้อรรถรสเพิ่มเติม เราผ่านการวิเคราะห์ เราเป็นทุติยภูมิครับผม มันจะสนุกนะ ผมว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ย อย่างเช่นละคร ถ้าเราอยู่ดูอย่างเดียว มันได้ความสนุกระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราเกิดการวิเคราะห์ เอ๊ะทำไมคนนู้นทำอย่างนี้ คนนี้ทำอย่างนี้ แล้วต่อไปมันจะเป็นเช่นไร เนี่ยมันจะสนุกขึ้น เพราะฉะนั้นช่องเราเนี่ยเกิดมาเพื่อเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะครับผม เป็นการวิเคราะห์เชิงทุติยภูมิ
ใช่ คือ คือแฟนคลับเจ้าประจำเนี่ยนะ อย่างพี่ราตรีเนี่ยนะ ก็จะเข้ามาเป็นประจำนะ แต่ช่วงเนี้ยพี่สุภพรจะเข้ามาแซวโอ้ชอบให้อาจารย์วิเคราะห์อะไรเงี้ย ก็ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านไปด้วยนะ ส่วนชานนท์เนี่ยเข้ามาสม่ำเสมอ แต่บางครั้งเนี่ยก็โดนแฟนคลับบางคนโจมตีไปบางส่วนนะ แต่คุณชานนท์ก็ยังดีนะ ไม่ตอบโต้ อะไรแบบเนี้ย อันนี้ส่วนหนึ่งนะ กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีคุณอะไรนะ คุณฟาริสเนี่ยจะต้องเฉพาะเรื่องพี่เบลเขาถึงจะเข้ามานะ แล้วก็จะมีแฟนคลับที่สาเนี่ยอย่างอย่างช่วงนี้ผมก็ไปดู อ่าตะวันอาบดาว ก็มีความฟินนะ ยังไม่นับเซฟฟานี่ที่ rerun อะไรประมาณนี้ก็ดู แต่คือเนื่องจากผมแบบ ไม่ค่อยว่างไง ก็คือจะดูบ้างไม่ดูบ้างเลย แต่ดูไปดูมาก็ฟินไง คือตอนนี้กลายเป็นแฟนช่องเจ็ดไปซะเยอะเลยนะอาจารย์บอล แต่อาจารย์บอลยัง
ครับ
อาจารย์บอลนี่ยังดูพังบุญนะ
อ๋อ คุณแม่ผมชอบดู คุณแม่ผมดูช่องสาม
อืม นะ ก็ไม่ไม่ว่ากัน มันก็มีหลากหลายนะ คือมันก็ดีคนละแบบไง เออ นั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าแบบ โอ้โห แบบ ยังไงเนี่ยนะ ตัวชูโรงของเราเนี่ยก็เป็นเวียเบลล่านะ ก็ทั้งเจ็ดทั้งสามนี่แหละ อาจารย์บอลนะครับ
ครับ ใช่ คือใครเป็นแฟนคลับของช่องเจ็ดช่องสามเนี่ย แล้วอยากให้เราวิเคราะห์ดาราคนไหน วิเคราะห์เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ บอกเราได้ เราก็ยินดีนะ เพราะจริงๆตัวพวกเราเองก็ เอ่อ อ่านนิยายกำลังภายในจีน หรือเขียนนิยาย นิยายของเราเนี่ยก็น่านำมาวิเคราะห์นะ แต่คนอื่นไม่เคยอ่าน เราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะรู้สึกสนุกร่วมกับเราไปได้อย่างไรนะครับ แต่รู้สึกอาจารย์บิ๊กเคยแชร์ไว้ใน Fiction Log นะ ตามตามไปดูที่ไหนได้บ้างครับ
อ่ะ เอาอย่างนี้ขอนิดนึงแล้วกันอ่าขอสองอย่างนะหนึ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับอีกประเด็นหนึ่งใครที่อ่านรักเล่าร้อนที่ผมเคยแชร์ไว้บ้างเนี่ยให้ช่วยเมนมาหน่อยสั้นๆก็พอแล้วจะได้เป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปต่างๆต่อไปนะแล้วเนี่ยอาจารย์บอล วันนี้
ครับ
ผมเตรียมเนื้อหาอันอื่นเนี่ยนะ
ครับ
ก็ก็ก็มีเยอะเนี่ยค่อยๆมาอัดเนี่ยแต่ที่เหนื่อยสุดเนี่ยประวัติศาสตร์สวีเดนเนี่ยแต่ผมก็เตรียมให้เสร็จสรรพแล้วแต่อาจจะไม่ได้แบบ
ครับ ครับ
ถึงใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่อย่างที่บอกไงว่าแฟนคลับ
ครับ ครับ
บอกอะไรมาเราก็พยายามจะทำส่วนเนื่องจากเรามีเวลาเยอะไอ้เวลาไม่เยอะแล้วก็ แฟนคลับก็หลากหลายบางครั้งเนี่ยเม้นมาผมตอบไปแล้ว แต่ผมก็ลืมคือเหมือนกับแฟนคลับให้ทำอะไรเนี่ยผมพร้อมจะจัดคลิปแบบนั้นให้แต่บางทีผมลืมถ้าผมลืมนะถ้าผ่านไปสักเดือนนึงนะหรือต่อให้ สมมุติว่าผมเตรียมคิวไว้ก่อนแต่แฟนคลับอ่ะใจร้อนก็ทักมาได้บอกมาได้นะผมก็จะได้จำได้แล้วก็เร่งทำให้บางทีบางทีเราลืมเราทำหลายอย่าง
ครับผม
นะครับผมก็ยินดี อา
ครับผม่
ทำให้แฟนคลับฟินมากๆนะครับ
อ่าครับผม งั้นก็คลิปนี้ก็ควรแก่เวลาแล้วนะ
นะ อ่ะ
อ่ะ
ได้ครับ
ครับผม
อ่ะก็ ก็ลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้แล้วกันครับอาจารย์บอล
ครับโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ